ตาก็สิบอกว่าเบิดแล้วก็บ่เว้า
ครับสวัสดีครับ ทีนี้ก็มาจากสกลนครนะครับ เดี๋ยวมันมีกี่คน สี่คน <laughs> สี่คน
เขา
ต้องถามเจ้าของรถนู่น ถึงจะรู้
บ่แบ่งดอก บอกมัน เอาหูจักแล้วล่ะ
ครับนี่ก็ดูวิวกันไปก่อนนะครับ ที่ลุงหว่างดูอยู่นะครับ เป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนา ครับทุ่งนา อันนี้ก็อยู่ที่ นายอนะครับ อยู่ที่นายอ ครับนี่ก็รถใครเนาะมาที่นี้เนี่ย ครับ
บอกให้ปั๊มแล้วไปเด้อ ไปฮอดไปนี่ ลงปั๊มแล้วล่ะ ว่าบ่เป็นหยังดอกล่ะเอ้ย จะบ่
ไปเรื่องไปได้
ครับ
เดี๋ยวซื้อจัก200พอ
ครับนี่ก็ไปมีรถนะครับ มี รถมาก็จอดให้นะครับ ไปซื้อน้ำมันกัน โชคดีโชคดีเนาะ
ยังไม่ได้ให้แล้ว ไปให้แล้วสองเขาจะให้อีกหนึ่งเป็นสาม ไปแตกเงินกัน
ก็ได้หายขึ้น
ก็ให้แล้ว
ให้เรา
ยังไม่ได้หายจะไปซื้อของให้ยายอันนั้นเลยเองเงินเตะอันกดออกมากเลย
ครับนี่ก็ดูวิวกันก่อนนะครับ พักผ่อนกันไปนำนะครับ นี่ก็ดูวิวกันก่อน
ของเป็นเรื่องเขาไม่เอาให้
ครับนี่ก็มีทุ่งนานะครับ บ้านนายอนะครับ บ้านนายอ
เออแล้วเขาจะให้เราอยู่
ตอนแรกเขา อ๋อแล้วมา เอาง้อยก่อน
เอา
ไปว่า
ครับนี่ก็มาด้วยกันนะครับ ก็
แม่
คุณวีออสแล้วก็
พ่อเราที่ผ่านมา
เออเราว่าเราสิแวะปตทก่อนบ่จักว่าเราสิกลับมา
แม่ ยายฮันนี่นะครับป้าฮันนี่เนาะป้า ฮันนี่สีกกอกนะครับ
บ่จักว่าเราสิมาข่อยคิดว่าเราจะขึ้นน้ำข่อยว่าข่อยสิจ่ายเซเว่นข่อยสิเข้าเซเว่นแล้วข่อยละคิดว่าเราเว้าคิดว่าสิให้ข่อยพาข่อยบอกเข้าเซเว่นข่อยละว่าไปเข้าอยู่เตาง้อยก็ได้
เออ อืม
เซเว่นน่ะข่อยสิจ่ายหนี้ค่าโทรศัพท์ 400
เออ
เดี๋ยววางพาดู ครับนี่ก็อยู่ที่ถนนนะครับ ถนนบ้านนายอนะครับ ถนนบ้านนายอ
จ่าย นี่ก่อนว่าคือจ่ายมันมีแท้บอกคือแต่มันเรียกข่อยนี่แล้วก็บ่ได้
นี่วงมันถูก ก็ได้ช็อตตัดตอนขึ้นมา
ครับนี่ก็นานะครับ ข้าวก็สีแดงหมดแล้วครับแดดร้อนนะครับ
ลุงวางมาทายข่อยเด้อ
นะ
ลุงวางทายข่อยนะ
ถ่ายตอนเข็นเด็ก
เอา
ตอนเข็นน่ะทายข่อยนะ
เออ เอา
เอา
ตอนเข็นน่ะไอ้เข็นน่ะคนเดียวอ่ะหรือว่าไอ้ยาย
โทรศัพท์
บ่
นี่ทายนะ
โอ้เอา
บ่
เอาสัก
เอาบ่
นาทีหนึ่ง
ถ้าว่างนะไปถ่าย
ผม
มา
ไปถ่ายนะคอยจะเข็นกับเท่าอันนี้
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ครับนี่ก็ ดูนะครับถนนหนทางนะครับอันนี้ก็
ถ่ายใกล้ที่
เราเข็นรถมาไกลแล้ว
สุกซื่อๆบ่ได้แม่นไปเข็นไปลีดอก
นะ
ชุกซื้อ ไป
เดี๋ยว
เข็น
อ้าวเข็นรถครับทีนี้เข็นรถเลย
มาครับผม เอาเข็น
อ้าวเข็นแล้วครับอ้าว
โอ้ย
รถไม่มีน้ำมันเราจะทำยังไงรถไม่มีน้ำมันรถสตาร์ทไม่ติด
ครับ ครับอ้าวเราจะทำอย่างไรเนาะ อ้าว วีออส
เราจะเข็นยังไง
วีออสโอ้เข็นมาจากไหนแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ยมาจากทางเข้านายอครับ
ยเข็นมาจากโน่นน่ะ
โอ้
มาจากทางเข้านายอครับมาประมาณ2
ได้ นี่
กิโลแล้วครับ
โอ้เหงื่อ
เข็นมาด้วยกันเนี่ยรถไม่มีน้ำมันเราจะทำยังไงเราก็ต้องเข็นไปเข็นไปไปเรื่อยๆรถไม่มีน้ำมันเราจะทำยังไง
โอ้เหนื่อยหน่อย โอ้ รถไม่มีน้ำมันนะครับโอ้ โอ้ โอ้ยเราต้องพักผ่อนก่อน
โอ้
แล้วยายนี่แล้ว
พักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อนโอ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ย
เหนื่อยขอพักก่อนครับผม
ขอพักก่อน
ไม่ไหวละ
ไม่ไหว
ขอพักก่อนนะครับผมไม่ไหวแล้วเข็นจนตั้งแต่แยกนายอครับ
ครับครับ นู่นจากบ้าน โอ้ตั้งแต่แยกนายอนั่น
แยกนายอครับมาถึงนี่แล้ว
เข็นรถไม่ใช่เล็กนะครับนี่รถใหญ่ๆเลย
แล้ว
เอานี่ถ่ายตอนโบกเนี่ย
มากับยายนี่
ต้องคอยโบกรถไปนะกลัวรถจะชน
รถไม่มี
ครับ
ท้าย
ครับนี่ก็ต้องคอยโบกรถนะครับโบกรถให้รถไปนะครับ
คอยโบกรถนะ
ซื้อน้ำมันนะครับ
เดี๋ยวรถจะมาชนท้ายรถเรา
นั่นแหละ ถ้าชน
สวัสดีครับ
ต้องคอยเป็น
ก็
วันนี้นะครับมาแล้ว <laughs>
อะไรเป็น จราจรอีกนะ
ดูไปนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ยายให้นี่เป็นจราจรแล้ว
ครับยายอันนี้เป็นอะไรนะ
ตอนนี้รถ
เป็นจราจร
เป็นจราจรแล้วรถเป็นอะไรถึงได้เป็นจราจร
รถมันสตาร์ทไม่ติด
โอ้รถสตาร์ทไม่ติดครับได้เข็นมาจากโน่น
รถมันเบิด
มุด
เนาะ
นั่นแหละ
น้ำมัน
เบิดน้ำมัน
โอ้วีออสบอกว่าหมดน้ำมันเนาะรถ
ตามเพลงนะฮะ
รถไม่มีน้ำมัน
เพลงรถไม่มีน้ำมัน
รถไม่มีน้ำมันนั่นแหละ
โอ้
ตามเพลงนั่นแหละ
<laughs> ครับครับ
มัวแต่คิดอย่างอื่นเลยไม่ได้คิดถึงรถว่าจะหมดน้ำมัน
เนาะกำลังนั่งเพลินมาโอ้ได้เข็นรถครับได้เข็นรถมาไกลใช่ เข็นรถมาจากโน่นครับบ้านนายอนะครับ
เมีย
ระยะทางนะครับ ไกลมากครับ
ไกลมากเลยครับ โอ้จากบ้านนายอมานะเนี่ย
ก็ มี 3-4 คนนะครับมาวันนี้ แล้วก็วีออสแล้วก็ลุงวางนะครับ
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
แล้วก็
แชร์ด้วยนะครับ
ยายฮันนี่นะครับแล้วก็น้าฟื้นนะครับมาวันนี้
ช่วยด้วยรถไม่มีน้ำมันนะครับ
เราพากันเข็นนะ3 คนนะครับ
โถก็ล็อกรถได้ยันเฮาลักรถไป
<laughs>
อีพ่อล็อกรถยันหาลักรถไปหิวน้ำปะนี้
ครับนี่ก็รถไม่มีน้ำมันเราต้องได้เข็นนะครับ
เยอะบาท
ดูนะครับอ้าว รถทำไมมันมีน้ำมันเอาดูก่อนนะครับ ดูทีนี้นะครับ ครับนี่ก็รถหมดน้ำมันกลางถนนเลยนะครับก็โน่นแหละครับ ได้เข็นมานะครับวีออสด้วยนะครับเข็นแล้วก็ยายฮันนี่นะครับ ได้เข็นพากันเข็นมาก็ไกลนะครับ
เออไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วเนาะ เหนื่อยแล้วก็พักผ่อนแล้วทีนี้
หมดแล้ว
ครับที่
ข้าวก็ยังไม่ได้กินตั้งแต่เช้า
โอ้ยเช่นกันเลย เข็นรถหนักๆด้วยนี่
หนักๆแล้วไม่ไหว
ไม่ใช่เบานะครับรถนี่หนักมาก
รถไปซื้ออะไรมาบานประตูมันนะ
นี่ครับก็ไปซื้อบานประตูด้วยนะ นี่ครับบานประตูนะครับ
เข็นอย่างหนักเลย
พอดีกลับมารถไม่มีน้ำมันนะครับวีออสพูด กำลังขี่มาดีๆนะครับ ครับนี่ก็รถนะครับที่เราเข็นมานะครับ เราเข็นมาไกลนะครับจากบ้านนายอนะครับ ถึง2 กิโลนะครับโอ้เข็นมาหนักครับ พากันหิวข้าวด้วย <laughs> นั่งแล้วครับนู่น นี่นั่งแล้วนะครับ
สักหน่อยก็จะนอนแล้ว
เดี๋ยวไปดูว่า
ไม่ไหวแล้ว
อ้าวเป็นอะไรทำไมถึงนั่งอยู่แบบนี้
หิวน้ำ
โอ้หิวน้ำด้วยเข็นรถเหนื่อยใช่ไหม
ได้รถเหนื่อยรถร้อนก็ร้อนด้วย
โอ้เข็นรถเหนื่อยด้วยครับเหนื่อยแล้วก็หิวน้ำด้วยโอ้ น่าสงสารเด้อนี่ <laughs> ครับ เดี๋ยวจะได้นอนจะแล้วเนาะเหนื่อยมากเลย
นอน
นอนรอน้ำมัน
รอน้ำมัน
นอนรอน้ำมันก่อนเผื่อจะมีคนเอามา ส่งด้วย
มีคนจอดถามเราสักคนไหมว่าต้องการความช่วยเหลือไหม
ครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสับตะไคร้ให้ลุงหว่างกกอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ